ครับก็สวัสดีครับสำหรับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการหงสาพยากรณ์ผู้ดำเนินรายการและผู้ให้คำพยากรณ์คือกระผมครับอาจารย์โกเมนหงสา นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติหงสาพยากรณ์ครับนั่งทำหน้าที่อยู่ตรงนี้ครับ นะวันนี้เราก็จะมาว่ากันด้วยเรื่องราวของท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับ คนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยท่านว่าไว้ว่า เทวดา ทรงกระบือนะฮะกระบือเป็นพาหนะเนี่ยแน่นอนครับความอดทนความขยันขันแข็งความมุมานะขยันหมั่นเพียรอดออมเนี่ยนะครับมันสุดยอดอยู่แล้วนะครับ แล้วท่านที่เกิดในวันอังคารการที่จะเสริมสร้างสิริมงคลให้กับ ตนเองเนี่ยครับเขาบอกว่าต้องมีเหรียญแลกนาขวัญนะฮะมีเหรียญแลกนาขวัญหรือ จะมีการปลูกร่างสร้างกระบือไว้ในที่ทำงานหรือควายธนูนะฮะเป็นควายธนูให้วางไว้ที่โต๊ะทำงานนะครับ มันจะทำให้การค้าการขายในธุรกิจหน้าที่การงานการเป็นการอยู่เนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะครับได้เงินได้ทองเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้เหลือล้นเหลือหลายกับความที่เรานั้นเป็นคนมีความมุมานะขยันหมั่นเพียรนะครับและก็สีที่เป็นมงคลนะครับควรจะเป็นสีเหลืองสีม่วงสีดำ นะฮะ เวลาเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เราสวมใส่นะฮะหรือยอดยานพาหนะรถเรือหรืออุปกรณ์ต่างๆที่เรานั้นนำมาใช้ในบ้านในห้องในที่ทำงานหรือในห้องนอนอะไรลักษณะอย่างนี้นะครับสีที่ควรที่จะนำมาใช้นะฮะควรที่จะเป็นสีเหลือง สีม่วงหรือสีดำนะครับแล้วก็เวลาที่เราจะบูชาสิ่งของบูชาวัตถุมงคลนะฮะควรเป็นพระปาง ปางสายญาติหรือปางพระนอนนะครับปางพระนอน คนไหนมีบูชาไว้เนี่ยเขาบอกว่าจะมีความสุขสบายจะมีความผาสุกนะฮะ หรือว่าจะเป็นพระนอนวัดโพก็ได้นะครับหรืออีกอย่างหนึ่งนะฮะคือสมเด็จรัชกาลที่5พระปิยมหาราชนะครับหรือบูชานางกวัก ถ้าเกิดนางกวักนี่ก็แม่ที่ว่าศักดิ์สิทธิ์กันถ้าเกิดว่า นางกวักหลวงพ่อปลื้มวัดสวนหงส์อย่างเงี้ยโอ้โหแหลมเลยนะครับอัญมณีควรที่ควรสวมใส่ นะครับอัญมณีที่ควรสวมใส่นั่นก็คือโกเมนนะครับเวลาเราสวมใส่ไว้แล้วเนี่ยนะฮะจะไปเพิ่มฤทธิ์เพิ่มเดชและก็เพิ่มความเป็นคนที่อดรน ทนเป็นคนที่ มีความขันติบารมีนะฮะมีความอดทนสูงมากนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารนะฮะ เวลาที่เราจะทำบุญเสริมดวงนะครับข้างขึ้นก็บอกว่าให้นำผลไม้ส้มนะฮะ8ผลไปบูชาพระในโบสถ์นะครับหรือบูชาพระพุทธรูปในบ้านหรือยิ่งบูชาของเราก็ได้และให้บอกกล่าวเล่าขานนะฮะบอกกล่าวเล่าขานสิ่งที่ท่านควรที่จะ ขอนั่นเองนะครับมันจะทำให้ ธุรกิจหน้าที่การงานหรือสิ่งที่ท่านขอบนบานศาลกล่าวเนี่ยนะฮะสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีครับนะฮะรายการหงสาพยากรณ์สนับสนุนโดยบริษัทนาคา108ประเทศไทยจำกัดครับจำหน่ายคลอโรฟิลที่บริสุทธิ์แท้ชนิดน้ำสูตรเข้มข้น ตรานาคา108พร้อมด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสตรีหงสาพยากรณ์นะฮะคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันครับ